ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ธรรมะเพื่อประชาชน
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในสาสปะสูตรว่า นครที่ทำด้วยเหล็ก ยาวหนึ่งโยชน์ กว้างหนึ่งโยชน์ สูงหนึ่งโยชน์ เต็มไปด้วยเมล็ดพันธุ์ผักกาด มีเมล็ดพันธุ์ผักกาดรวมกันเป็นกลุ่มก้อน บุรุษ พึงหยิบเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดเมล็ดหนึ่งออกจากนครนั้น โดยล่วงไปหนึ่งร้อยปีต่อหนึ่งเมล็ด เมล็ดพันธุ์ผักกาดกองใหญ่นั้น พึงถึงความสิ้นไป เพราะความพยายามนี้ ยังเร็วกว่ามากนัก ส่วนกัปหนึ่ง ยังไม่ถึงความสิ้นไป หนึ่งกัป ยาวนานอย่างนี้แล บรรดากัปสิ้นนานอย่างนี้ พวกเธอท่องเที่ยวไปแล้ว ไม่ใช่หนึ่งกัป ไม่ใช่ร้อยกัป ไม่ใช่พันกัป ไม่ใช่แสนกัป ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่า สังสารวัฏ กำหนดที่สุดของเบื้องต้น ท่ามกลางและเบื้องปลายไม่ได้ ก็เหตุเพียงเท่านี้เนี่ย พอทีเดียวที่เธอจะเบื่อหน่าย ในสังขารทั้งปวง พอเพื่อจะคลายกำหนัด เพื่อให้พ้นทุกข์ ในโลกนี้มีคำถาม ที่ยังไม่พบคำตอบมากมาย ความลี้ลับของโลกและชีวิต ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นสิ่งที่ยากจะเปิดเผย ให้เข้าใจได้ทั้งหมด ในเวลาอันสั้น การเวียนเกิดเวียนตายในสังสารวัฏ อันยาวนานนี้นะ ยากจะหาที่สุดได้ เพราะสัตว์โลก ถูกความมืด คืออวิชชา ครอบงำจิตใจเอาไว้ ทำให้ไม่เห็นแสงสว่างแห่งพระสัทธรรม เหมือนคนตาบอด ไม่สามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ มีแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ทรงแทงตลอดหมดทั้งโลกธาตุ ความลี้ลับทั้งหลายที่มีอยู่ ก็ถูกเปิดเผยออกมา พระองค์ทรงเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์อุทัย ที่กระจัดความมืดมิดของโลกให้หมดสิ้นไป เมื่อครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้กล่าวถึงพระพุทธเจ้า เมื่อครั้ง เสด็จไปพรหมโลกค้างเอาไว้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา ทรงไปสู่พรหมโลกด้วยกายเนื้อ เพื่อโปรดพระกาพรหม ผู้เป็นสัสสตทิฏฐิ มีความเห็นผิดคิดว่า พรหมโลกน่ะเป็นภพที่เที่ยงแท้ที่สุด พระองค์ทรงเปิดเผยให้รู้ว่า พรหมโลก ไม่ได้ยั่งยืนอย่างที่เข้าใจ เพียงแต่มีอายุยืนนานเป็นกับกับเท่านั้น มีเพียงพระนิพพานเท่านั้นที่เที่ยงแท้ เป็นบรมสุขอย่างแท้จริง ซึ่งการเสวยสุขในพรหมโลกนั้น แม้พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้น ในโลก หลายพระองค์แล้ว พวกพรหมก็ยังไม่จุติเลย อายุในพรหมโลก ของผู้ได้ปฐมฌาน ยืนนานถึงหนึ่งกัป ทุติยฌาน แปดกัป ตติยฌาน หกสิบสี่กัป จตุตฌาน ห้าร้อยกัป ในบรรดาพรหมผู้บรรลุจตุตฌาน หากเจริญสมาบัติ มีอากาสานัญจายตนะเป็นต้น จนไปถึงขั้น เนวสัญญา นาสัญญายตนะ ก็จะมีอายุยืนถึง แปดหมื่นสี่พัน กัปทีเดียว พวกพรหมเสวยสุขยาวนานมาก ยาวนานกว่าชาวสวรรค์ มากมายหลายเท่าทีเดียว ส่วนในมนุษยโลกของเรา ไม่ต้องพูดถึงกันเลย ชีวิตสั้น เช่นเดียวกับหยาดน้ำค้าง บนปลายยอดหญ้า เมื่อพระกาพรหมได้ฟังธรรมเช่นนั้นก็กล่าวว่า ท่านผู้นิรทุกข์ เพราะท่านรู้ว่านิพพานที่สัตว์ถึงไม่ได้ โดยความเป็นอย่างนั้น ถ้อยคำของท่านอย่าได้ว่างเสียเลย นิพพานนั้นผู้บรรลุพึงรู้แจ้งได้ เป็นอนิทัศนะ คือเห็นไม่ได้โดยจักษุวิญญาณ เป็นอนันตะ ไม่มีที่สุด หรือหายไปจากความเกิดขึ้นและเสื่อมไป มีรัศมีในที่ทั้งปวง อันสัตว์ถึงไม่ได้ โดยความที่ดินเป็นดิน โดยความที่น้ำเป็นน้ำ โดยความที่ไฟน่ะเป็นไฟ โดยความที่ลมน่ะเป็นลม โดยความที่เหล่าสัตว์น่ะเป็นเหล่าสัตว์ หรือโดยความที่สิ่งทั้งปวงน่ะเป็นสิ่งทั้งปวง ถ้าท่านรู้มากกว่าเรา หรือเก่งกว่าเราแล้วแล้วก็ เราจะหายตัวไปจากท่าน หากท่านมีอานุภาพจริง ก็จงตามหาเราให้พบ พระบรมศาสดาก็ทรงรับคำท้าว่า เอาเถิด ถ้าหากท่านอาจหายตัวได้ ก็จงหายตัวไปเถิด เป็นเรื่องที่น่าแปลกว่า พกาพรหม แม้จะหายตัวไปหลบอยู่ที่ไหน ก็ไม่อาจพ้นจากทัศนะ ของพระพุทธเจ้าได้เลย เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เอาละ เราจะหายตัวไปจากท่านบ้าง พกาพรหมก็กล่าวว่า ถ้าท่านสามารถหายตัวไปได้ ก็จงหายตัวไปเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบันดาลให้พระองค์หายไป พวกพระองค์จึงมองไม่เห็นพระองค์ ได้ยินแต่เสียงของพระองค์ที่กำลังตรัสอยู่ใกล้ๆเท่านั้นว่า เราเห็นภัยในภพ และเห็นภพของสัตว์ผู้แสวงหา ที่ปราศจากภพแล้ว ไม่กล่าวยกย่องภพอะไรเลย ทั้งไม่ยังความยินดีให้เกิดขึ้นด้วย แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ตรัสเล่าชีวประวัติของพกาพรหม ให้ทราบเพิ่มเติมว่า ในครั้งกโน้น พกาพรหมได้เกิดเป็นมนุษย์ เห็นโทษในกามทั้งหลาย และได้ออกบวชเป็นฤาษี ทำสมาบัติให้เกิดขึ้น ได้ไปสร้างศาลาอยู่ที่ ริมฝั่งแม่น้ำคงคา ท่านปรารถนาจะให้น้ำเป็นทาน แก่คนและสัตว์ ที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น จึงได้บันดาลในท่อน้ำ พุ่งขึ้น จากแม่น้ำคงคา ให้ตรงไปในทางที่กันดารแห่งหนึ่ง ซึ่งพวกพ่อค้าเกวียนห้าร้อย และโคเทียมเกวียน กำลังอัตคัดขาดแคลนน้ำอยู่พอดี อีกคราวหนึ่ง พระกาพรหมได้ช่วยคนและสัตว์ ให้พ้นจากอำนาจของมหาโจร โดยฤทธิ์ของตน อีกครั้งหนึ่ง ได้ช่วยมหาชน ให้พ้นจากอำนาจของพญานาคราชที่ดุร้าย ในชาติที่เป็นฤาษีนี้มีชื่อว่า เกสวฤาษี ซึ่งพระองค์ก็ได้เกิดเป็นกัปปะฤาษี ผู้เป็นศิษย์ ของเกสวฤาษีนั้นด้วย และชื่นชมอาจารย์ว่าเป็นผู้มีวัตระดี ดูก่อนพกาพรหม เราย่อมรู้อายุของท่าน อายุของท่านนั้นไม่ได้ยืนนานอะไรเลย ท่านยังต้องมีการจุติ และการเกิดอีก อายุของท่านไม่ได้มากอย่างที่คิดเลย พวกพรหมทั้งหลาย ต่างอัศจรรย์ใจที่เห็นพุทธานุภาพ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้กล่าวชมเชยสรรเสริญพระพุทธองค์ แล้วก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ว่าเป็นผู้เลิศที่สุด ประเสริฐที่สุด ไม่มีใครยิ่งกว่า ขณะนั้น มารเห็นว่าพวกพรหม จะล่วงวิสัยของตน ก็เข้าสิงพรหมปริสัชชายอีกผู้หนึ่ง แล้วกล่าวห้ามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ เมื่อท่านรู้อย่างนี้ก็อย่าแนะนำ อย่าสั่งสอน อย่าแสดงธรรมแก่สาวก หรือบรรพชิตทั้งหลาย เชิญท่านเป็นผู้ขวนขวายน้อยเถิด อย่าได้สั่งสอนสัตว์เลย เชิญท่านเป็นผู้มักน้อย ตามประกอบความอยู่สบายในชาตินี้เถิด เพราะการไม่พูดเป็นความดี ท่านอย่าสั่งสอนสัตว์เลย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนมาร เราน่ะรู้จักเลขของท่าน ท่านอย่าคิดว่าเราน่ะไม่รู้ ท่านเป็นผู้ไม่มีจิตอนุเคราะห์เกื้อกูล จึงได้ห้ามเรา แสดงธรรมสั่งสอนผู้อื่น ตามที่เราตรัสรู้ เพราะเกรงว่าจะล่วงอำนาจของท่านไปเสีย เราชื่อว่าตถาคต เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อแนะนำแสดงธรรมแก่สาวก ก็ต้องแนะนำแสดงธรรม ตามที่เรารู้มา ฝ่ายพระกาพรหม ได้ฟังเรื่องที่พระบรมศาสดา ตรัสเล่าถึงอดีตของตัวให้ฟัง ก็ระลึกชาติได้ตามที่พระองค์ ทรงเล่าให้ฟัง จึงทูลสรรเสริญพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า เป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริง มีอานุภาพมากจริง เป็นผู้เสด็จมาดี ทำให้พรหมโลกสว่างไสวด้วยแสงธรรม จึงละความเห็นผิดที่มีมาแต่เดิมได้ เห็นไหมจ๊ะ ว่าการที่พระองค์ทรงทำให้พกาพรหม ละความเห็นผิดนี้น่ะ นับเป็นชัยชนะของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ทำให้เรารู้ว่า พรหมโลกนี้ยังไม่เยี่ยม แสดงว่าที่เยี่ยมกว่านั้นน่ะยังมีอยู่ ซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ท่านตรัสว่า พระนิพพานน่ะเป็นเยี่ยม พระองค์ทรงเป็นครูของทั้งมวลมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย กระทั่งพรหมและอรูปพรหม หมู่สัตว์ในกามาวจรภูมิทั้งหมด ต้องฟังพระองค์ ไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าพระพุทธเจ้าไปได้ เพราะผู้ที่สามารถสั่งสอนสัตว์โลก หรือฝึกผู้ที่ควรฝึก ได้ดีที่สุดก็คือพระพุทธเจ้า เมื่อเราได้ยินได้ฟังเช่นนี้แล้ว ก็อย่ามัวเสียเวลา ไปแสวงหาครูบาอาจารย์ที่ไหนนะจ๊ะ หรือแสวงหาที่พึ่งอื่น นอกจากพระรัตนตรัย เราได้เดินมาถูกทางแล้ว ก็ให้มุ่งหน้า เดินตามรอยบาท พระบรมศาสดาต่อไป สักวันหนึ่ง เราจะถึงจุดหมายปลายทางกันได้ อย่างแน่นอน ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ